รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกระปุกปัญญารายการที่จะมาให้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในหลากหลายเรื่องราวนะครับวันนี้พาคุณผู้ชมครับมาอยู่กันที่จังหวัดกำแพงเพชรกับนี่เลยครับคุณผู้ชมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่กับวิสาหกิจชุมชนผลพลอยพอเพียงพลัสซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกันนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราลงพื้นที่กันมาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะครับที่อำเภอขานุวรรักษบุรีกับวิสาหกิจชุมชนครับผลพลอยพอเพียงพลัสแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำความรู้จักวิสาหกิจชุมชนตรงนี้ให้มากยิ่งขึ้นตอนนี้ผมยืนอยู่กับพี่คิดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่คิดถือว่าเป็นคนดูแลกลุ่มวิสาหกิจตรงนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับก่อตั้งมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับพี่
อ่า จริง ๆ แล้วเราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ
ครับผม
ซึ่งช่วงนั้นก็ อ่า ยัง ยัง ยังอยู่กรุงเทพและ และก็ ออกร้านกับพระองค์ กับ กับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาอยู่
ครับผม
ซึ่งก็ ก็ทำเกี่ยวกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ อะไรพวกเนี้ยครับ
อืมประมาณสี่ปีที่ผ่านมา
ใช่ๆ ใช่ครับ
ตรงนี้เห็นว่าจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนด้วยคำว่าผลพลอยพอเพียงพลัสที่มาเป็นยังไงบ้างครับพี่
ครับ ครับ ก็เมื่อก่อนออกร้านกับพระ พระองค์ท่านน่ะนะครับ
ครับผม
ก็ชื่อร้านผลพลอยพอเพียงพลัส ของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพา
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
แล้วซึ่ง ซึ่งผมเองผมก็
ม
เอ่อ มีโอกาสได้นำข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปต่อยอด
ครับ
โดยมาปลูกในแปลง แปลงของเราอะครับ ซึ่ง
อืม
เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ทั้งหมด
ครับ
เอ่อ ถึง เอ่อ เอ่อ แหล่งน้ำ
อื
จะมีแหล่งน้ำเอ่อ
ม
ข้างในอีกอะครับ
ครับมาทำความรู้จักกับพื้นที่กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมพื้นที่ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นพืชผลทางการเกษตรเนี่ยเรานำไปแปรรูปด้วย
ครับ ใช่ครับ
แบ่งสรรปันส่วนกันยังไงครับในพื้นที่ตรงนี้
เอ่อพื้นที่ทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด หกสิบ ไร่
ครับ
เราก็จะแบ่งเป็น สี่ ส่วน ก็คือส่วนที่ เอ่อ ส่วน หนึ่ง ก็คือที่อยู่อาศัย ก็อย่างที่เห็น
ครับ
เห็นนะครับ แล้วก็จะ เอ่อ ส่วน ส่วนที่ สอง ก็คือแหล่งน้ำ แหล่งน้ำเพื่อ
อืม
เอ่อในแปลงเกษตรของเราที่ที่ที่เราใช้ตรงนี้อยู่
ครับผม ก็คือเรากักเก็บน้ำไว้ใช้ในพืชผลของเรา
ใช่ ครับ
พืชผลแบ่งเป็นยังไงบ้างครับพี่ส่วน
ก็ก็จะมีส่วนของอ้อย
ครับ
อ้อยก็คือเป็นเป็นส่วนของทางทางพืชทางเศรษฐกิจที่เรา
ครับผม
ส่งโรงงานเหลือจากโรงงานแล้วก็แปรรูปเป็นน้ำตาล
อืม ครับ
น้ำตาลอ้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของน้ำตาลอ้อยเราก็ไปแปรรูปเป็นขนมอะไรพวกนี้ฮะก็จะเป็นขนมพวกกระยาสารท
ครับ อื
ขนมพวกทองม้วนอะไรพวกนี้ฮะ
ม แสดงว่าน้ำตาลตรงนี้คือใช้ในผลผลิตของเราเองทั้งหมด นอกเหนือไปจากอ้อยเห็นว่าตรงนี้คือมีการแปรรูปจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็จะอยู่ด้านด้านด้านหลัง
โอ้โฮ ตรงนู้นเลยนะครับ
ครับตรงนู้นเลยก็จากข้าวไรซ์เบอร์รี่เราก็มาแปรรูปเป็นขนมทองม้วน
อื
ก็ขนมเอ่อทองม้วนทองม้วนสด
ม ครับ
ทองม้วนกรอบแล้วก็ขนมบ้าบิ่นที่ที่เราเราเคยเอ่อไปออกบูธที่มะเหมี่ยวเคยเคยได้กินดู
คือวันนี้แสดงว่าเราก็จะได้พบกับสินค้ามากมายที่เรานำไปแปรรูป รวมไปถึงเดี๋ยวผมถามไปถึงสมาชิกสักนิดหนึ่งแล้วกันสมาชิกของกลุ่มเนี่ยตอนนี้มีประมาณกี่คนครับพี่?
ใช่ครับ ครับ มีทั้งหมดอยู่แปดคน
อ๋อ รวมกลุ่มกัน
ครับแปดคนรวมกลุ่มกันก็เอ่อก็อยู่บ้านบ้านใกล้เรือนเคียงเนี่ยฮะก็คือพื้นที่พื้นที่ตำบลปางมะค่าของเรานี่เอง
ครับผม ครับ
ตรงนี้ก็คือเรียกว่าเอ่อเรียกว่าหมู่บ้านวังบะอ้าวหมู่เจ็ด
ครับ
ตำบลตำบลปางมะค่าตำบลปางมะค่าก็คือเป็นเป็นตอนนี้ก็ขึ้นเอ่อเป็นอำเภอเป็นเทศบาลเมืองเทศบาลเมือง
ครับ อื
ปางมะค่า
ม
อำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ก็คือช่วยกันในเรื่องของการดูแลผลผลิตต่างๆ รวมไปถึงการตลาดด้วย
ใช่ครับใช่
อย่างงี้ในส่วนของหน่วยงานทางราชการบ้างที่เข้ามามีส่วนช่วยในเรื่องของการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ หรือการส่งเสริมการตลาดต่างๆ ของเรามีแม มีไหมครับ?
มีครับก็จุดแรกเลยก็คือทางหน่วยงานทางทางนายกน้อยซึ่ง
ครับ
ดูแลพื้นที่ตำตำเทศบาลเมืองปางมะค่าเนี่ยฮะ
อื ม
ซึ่งท่านเองท่านก็ดูแลในส่วนของเรื่องแหล่งน้ำการเกษตรอะไรพวกนี้ครับส่วนที่สองก็คือพัฒนาชุมชนของอำเภอเมืองขานุก็คือเอ่อก็คือจัดหาแหล่งตลาดเพื่อให้เราไปไปเอานำสินค้าไปออกตลาดขายในเมืองทอง
ครับ ครับผม อื ม ครับ
และส่วนที่สามก็คือกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงพาณิชย์ก็คือก็ก็ก็แหล่งแหล่งตลาดเหมือนกัน
ครับผม อา
ตามห้างสรรพสินค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
การส่งเสริมตลาดนำการผลิตของพาณิชย์ด้วยนะครับ
ใช่
มีส่วนช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชนตรงนี้
ใช่ครับ
แต่วันนี้ครับนอกเหนือไปจากที่เราจะมาพูดคุยและเห็นพื้นที่ที่เป็นการเพาะปลูกอยู่กันแบบว่าพอเพียงจริง
ครับ
ๆวันนี้เราจะเห็นในรูปแบบของสินค้าด้วย
ครับ
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งพูดคุยกันเงียบๆเนาะ แล้วก็ไปทำความรู้จักกับสินค้ากันครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
และตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราจะมาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหน้าของเรา แต่ว่าไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเวลาที่เขาไปออกตลาดเนี่ยเขาจะมีแบบทองม้วนสด หรือเป็นของร้อนด้วย
ครับ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันแล้วกันนะพี่คิดตรงนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าเป็นพื้นฐานเลยของที่นี่
ใช่ฮอต ฮอตเลยครับ
ฮอตฮิตเลยเป็นอะไรครับพี่ตรงนี้
ครับ ก็จะเป็นทองม้วน เอ่อ ไรซ์เบอร์รี่
อ
รสืต้นตำรับ
ม
และก็ทองม้วนไรซ์เบอร์รี่ อ่า กระเทียมพริกไทย สอง ตัวนี้ก็คือว่า เอ่อ เวลาออก ไปออกบูทที่ไหนเนี่ย ลูกค้าผลตอบรับดีมาก
อ๋อ
และอีกอย่างหนึ่งก็อย่างลูกค้าชาวต่างประเทศ อะไรพวกนี้ครับ
ครับ
รส เอ่อ ต้นตำรับ ตัวนี้ก็เคยไปส่ง ส่งไป ต ประเทศจีน
อ๋อมีออเดอร์สั่งจากต่างประเทศด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ชาครับ ใช่ครับ
แต่ว่า
ครับ
นอกเหนือไปจากการแปรรูปที่เป็นทองม้วนแบบนี้แล้ว มีสินค้าอื่นๆด้วย มีอะไรบ้างครับพี่คิดครับ
ครับ ก็จะมี เอ่อ ทองม้วนสด
อืม
เอ่อ มะพร้าวอ่อน
ครับ
ตัวนี้อร่อยมากครับ เวลาเวลาไปออกบูทตามห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพ
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งตอนนี้เองก็ออกบูทอยู่ที่ไอคอนสยาม
ครับผม
ก็ เอ่อ ชาวต่างประเทศ ทั้งจีน ทั้ง ทั้ง เอ่อ ฝรั่ง อะไรพวกเนี้ย
ครับ
ชอบมากครับ
การตอบรับดี
ดีมากครับ
ครับผม นอกเหนือไปจากทองม้วนสด
ครับ
มีอะไรครับ
ก็จะมี เอ่อ ขนมบ้าบิ่นข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนกัน
อื
ก็แปรรูปจากข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนกันครับ
ม
ก็คือ ว
ครับผม
เราจะ อ เอ่อ แตกต่างจาก อ บ เอ่อ ท บ้าบิ่นตามท้องตลาดทั่วไป
บ้าบิ่นส่วนใหญ่จะใช้แป้ง
แป้ง แป้งมันนะครับแป้งมันซึ่ง
อาแป้งมันครับ
ซึ่งดูแล้วมัน เอ่อ ของเราอะ ถ้าทานของเราเนี่ยมันจะได้ ได้ประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพ
ครับผม
อะไรพวกเนี้ย
ครับ
เพราะ ข เพราะว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่มันมีประโยชน์ในส่วนของไอ้สาร Gamma สารไอ้
อืม
อะริซ อะซ ซานอล อะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็สารต้านอนุมูลอิสระสูงอยู่แล้ว
ครับผม คือแป้งก็คือคาร์โบไฮเดรต แต่อันนี้คือเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ได้มาจากข้าวด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็จะมีประโยชน์อีกต่อหนึ่ง
ครับ แล้วก็ อ
นะครับ
หอม หอมหวาน อ หวานแบบไม่ ไม่ ไม่หวานมากอะครับ
ครับผม
น น้ำ อ ไอ้นมเนยน้ำมันไม่ใส่
อื
อะไรพวกเนี้ยครับ
ม ครับผม นอกเหนือไปจากบ้าบิ่นแล้ว ยังมีอีกหนึ่งตัว
ก็มี กระยาสารท
กระยาสารท
กระยาสารทข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนกันครับ ก็
นี่ก็คือของขึ้นชื่อของกำแพงเพชรด้วยนะกระยาสารทเนี่ย
ใช่ใช่ครับก็คือของเราก็ต่อยอดจากข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยครับก็คือว่าเราพยายามเอาสินค้า
ครับผม
ไอ้ เอาผลิตภัณฑ์ที่เราปลูกเอง แล้วก็มาแปรรูปเองให้ ให้ได้
ครับ
ซึ่ง ซึ่งข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ย เอ่อ ผู้บริโภคเองต้อง ก็คือว่าสามารถ สามารถกิน กิน เอ่อ แบบสบายใจได้เลย เพราะว่าของเราปลอดสารอยู่แล้ว
ครับ อืม อย่างงี้ในส่วนของการนำข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมาเป็นส่วนผสมหลัก อย่างงี้คือเราได้รับความรู้ยังไงครับ ทำไมเราถึงมีแนวคิดเอา นำเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่ในพื้นที่เนี่ยมาทำเป็นผลิตภัณฑ์มากมายขนาดนี้
ครับ ก็เมื่อก่อนก็คือ เอ่อ อยู่ในส่วน ส่วนของมหาลัยเกษตรศาสตร์แล้วก็กับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพา
ครับผม
ซึ่งตั้งแต่แรกเลย ค ก็มี ก็เคยมานำข้าวที่พระองค์ท่านให้มา
ครับ
มาลงแปลงของเรา
อืม
ก็แปลงที่ข้างหลังเนี่ยครับ ก็เมื่อก่อนก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่
ครับ
นะครับ ก็เรา เราก็พยายามศึกษาตั้งแต่ปลูกเอง เอ่อ บริโภคเอง โดยที่ปลูกแบบอินทรีย์ แล้ว แล้วได้ผลผลิตเราก็มาแปรรูปเป็นขนม
อืม
เป็นเป็น
ครับ
อ่า สินค้า เป็น อ่า ข เอ่อ อะ ขนมแบบขนมสด อะไรอย่างเงี้ยให้
ครับ
ขนมขบเคี้ยวให้ทานง่าย อะไรพวกเนี้ยครับ
แสดงว่าผ่านการลองผิดลองถูกมา ใช้เวลานานไหมครับ
ครับใช่
กว่าจะลงตัวมาเป็นอร่อยอย่างงี้?
ก็เอ่อพอพอได้ ได้ผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกอะ อย่างทองม้วน ทองม้วนกรอบอะครับ พอไปออก เอ่อ แรก ๆ เลยออกใน ใน ในส่วนของงานพระองค์ พระองค์ท่าน ก็คือมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาที่วังสวนกุหลาบ ก็ลูกค้ามาชิมก็บอกหวานไปนะ อะไรอย่างเงี้ย
อ
ก็พยายาม
ื ม
ปรับตรงนั้นแหละ ปรับตรงนั้นจากที่ลูกค้าคอมเมนต์มาว่า มันจะต้องปรับ ป อ่า ลด เอ่อ มันจะต้องเพิ่มในส่วนของตรงไหนมั่ง ลดตรงไหนมั่ง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ พยายามปรับปรุง
อื
ในส่วนของรสชาติจน
ม
จนได้สูตรตามที่เราต้องการ แล้วก็ลูก พอออกไปจำหน่ายแล้วลูกค้าซื้อสินค้าเราไปแล้ว ผลตอบรับมา ถ้าลูกค้าชม ชมสินค้าเราว่า เออ เออ มัน มันไม่ มัน มันไม่หวานมาก อะไรอย่างเงี้ย
อื
แล้ว แล้วก็มันอร่อย
ม
รสชาติดีครับ
ครับผม อย่างงี้เดี๋ยวถามไปถึงในเรื่องของการตลาดบ้าง เห็นว่าทางพาณิชย์เนี่ยเขาเป็นการส่งเสริมในเรื่องของการหาตลาดให้ด้วย
ครับ
อย่างงี้คือไปไกลขนาดไหนครับพี่ที่ไปออกบูทกันมา
ครับ ก็ ก็จะมีอยู่ทั้ง ทั้งกระทรวงพาณิชย์ แล้วก็ในส่วนของกรมพัฒนาชุมชน
ครับ ครับผม
อ่า โอท็อป อะครับซึ่งซึ่ง
ครับ
ข เอ่อ สินค้าของเราก็ได้ ได้ในส่วนของคัดสรรดาวได้
อ
สี่ ดาว
ื
ก็สามารถ
ม
เอ่อ ก็ตอนนี้ก็ เอ่อ ออก ก็เคยออกในงาน เอ๊ย ออกบูทที่เมืองทองธานี
ครับ
แล้วก็ในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ก็ไปออกบูทตามจังหวัดใหญ่ ๆ
ครับผม
ชลบุรีที่ผ่านมา
อืม เมืองเศรษฐกิจชลบุรีหัวหิน
อ่าเมืองเศรษฐกิจ ขายดีมาก
อ๋อบรรยากาศ
เพราะว่ายอมรับเลยก็ยังตกใจว่าชาวชลบุรีผล ตอบรับดีมากอะนะครับ
ครับผม นี่ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันระหว่างภาครัฐกับภาคประชาชนของเราอะนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มีแค่ผลิตภัณฑ์แบบนี้ที่จะให้คุณผู้ชมได้ไปดูกัน เพราะว่านอกเหนือไปจากตรงนี้เราจะมีการสาธิตเลยนะ
ครับ
การทำทองม้วนสด การทำขนมบ้าบิ่น แต่วันนี้ในช่วงท้ายที่จะเป็นการบอกอาชีพให้กับคุณผู้ชมนั้น
ครับ
วันนี้จะสอนอะไรผมครับ?
ก็วันนี้ก็จะ เอ่อ ส สอนในส่วนของขนมทั้ง ขนม ตม ขนม เอ่อ เอาบ้าบิ่นกันแล้วกัน
เอาเป็นบ้าบิ่น
บ้าบิ่นข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็เตรียม
คือทำไม่ยาก
ใช่ครับ
สำหรับใครที่สมมุติว่าไม่ได้มีข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากที่จะเอาไปทำ ก็สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้กับ อ่า วัตถุดิบประเภทอื่น ๆ ได้เช่นเดียวกัน ถูกต้องไหมครับแล้วคิดว่าผมทำได้ไหมครับวันนี้พี่คิด
ได้ครับ ๆใช่ครับ อา ก็ต้องลองดู ต้องลองดู
<chuckles> อา เดี๋ยวต้องลองดูนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวยังไง
<chuckles>
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับกับวิธีการทำขนมบ้าบิ่นกันว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามเราทั้งสองคนไปเลยครับ คุณผู้ชมครับเรียบร้อยแล้วสำหรับการเตรียมความพร้อมที่จะลงมือทำให้กับคุณผู้ชมนั้น ได้รู้ถึงวิธีการและก็ขั้นตอนการทำขนมบ้าบิ่นของเราในวันนี้นะครับ กับวิสาหกิจชุมชนผลพลอยพอเพียงพลัส
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า เพราะว่าเห็นบอกว่าวัตถุดิบทั้งหมดนี้ เรานำมาจากแปลงของเราทั้งหมด
ฮะ ใช่ครับ ก็
อ่ะ
ก็มีข้าวไรซ์เบอร์รี่จากแปลงเลยอะครับ
ครับผมนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับแต่ว่าเราจะเอาลงไปเป็นเม็ดแบบนี้ไม่ได้แน่นอนครับคุณผู้ชม
อันนี้อย่างที่ ครับ
เราจะแปรรูปออกมาให้เป็นแป้งแบบนี้
ใช่
โดยวิธีการอะไรครับพี่
นำข้าวไรซ์เบอร์รี่ คือเราจะต้องนำข้าวไรซ์เบอร์รี่ไปตาก อ่า ลดอุณหภูมิก่อน
ครับผม
นะครับ ลด พ เพราะว่า มัน เอ่อ ข้าวไรซ์เบอร์รี่มันจะมีความชื้น
อ่าเขาเรียกว่าลดความชื้นก็คือเอาไปตากแดดให้เรียบร้อยนะครับ
อาลดความชื้น ครับ ไปตากแดดให้เรียบร้อย แล้วก็นำข้าวไรซ์เบอร์รี่มาโม่ โม่เสร็จแล้วก็จะกลายเป็นแป้ง
อืม โดยที่ที่นี่ก็มีเครื่องโม่เองทุกอย่างนะครับ
ใช่ๆมีเครื่อง
ออกมาปุ๊บก็จะเป็นแป้งแบบนี้แล้วคุณผู้ชมมีความละเอียดแบบนี้นะครับ สีก็จะออกม่วงๆแบบนี้อ่ะวัตวัตถุดิบต่อไปครับพี่อันนี้คืออะไรฮะ
ก็จะเป็น อ่า น้ำตาลอ้อย
ครับผม
น้ำตาลอ้อย
อันนี้ก็ที่พี่บอกไปเมื่อตั้งแต่ต้นรายการว่าอยู่ในแปลง
อ่าจาก จากที่จากในแปลงในแปลงเราเหมือนกันครับ
นะครับ
เพราะว่า
อ่าหลังจากนั้น
ก็จะเป็นงา
งาขาวนะครับคุณผู้ชมใช้งาขาว
งาขาว
อันนี้คือต้องคั่วด้วยหรือเปล่าฮะคั่วคั่วเรียบร้อย
อ่าคุ คั่วด้วย
นะครับ แล้วก็
แล้วก็ จะเป็นมะพร้าว
มะพร้าวนี่ก็เป็นมะพร้าวที่อยู่ในพื้นที่แต่ว่าเคล็ดลับจะต้องเป็น
ครับจาก มะพร้าวอ่อนครับ
นี่เลยนะครับคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งก็ขูดกันให้เห็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นบอกว่าเพิ่งไปปีนมาเมื่อเช้าด้วยใช่ไหมครับพี่คิด
ใช่ครับใช่
เอาออกมาจากต้นเลยนะฮะนี่ ซึ่งเราวิธีการขั้นแรกเลยคือเราก็จะต้องเนี่ยครับขูดมะพร้าวก่อนถูกไหมฮะ
ขูดเป็นเส้นขูดเป็นเส้นก่อนครับ
ขูดเป็นเส้นให้เรียบร้อยอันนี้คือผมชิ้นใหญ่ไปไหมพี่
เพราะว่าอันนี้ชิ้นใหญ่ไปเพราะว่าถ้า
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าชิ้นใหญ่เกินไปเนี่ยมัน เวลาเรากินแล้วมันไม่อร่อย
มันไม่อร่อยนะครับก็ต้องพยายามทำให้มันเป็นเส้นเล็กๆ
ครับต้องต้องเป็นชิ้นเล็ก ๆครับ เส้นเล็ก
เอาเอาแบบว่าพอได้พอดีนะครับพี่
ๆใช่ครับ
อาจจะไม่สวยงามเท่ากับมืออาชีพสักเท่าไหร่อ่าแต่ว่าพอเรียบร้อยแล้ว สมมติว่าเราขูดมะพร้าวเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเริ่มผสมแป้งกันครับคุณผู้ชม
ครับ
โดยที่ส่วนผสมจะประมาณไหนครับพี่ถ้าสมมติว่าผมใช้เป็นข้าวแบบนี้
ก็อย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ประมาณสัก เอ่อ สัก สักส่วนหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าเนี่ยครับก็สมมุติว่าเราผสมห้า ห้าช้อนห้าช้อนอย่างนี้นะฮะเป็นห้ากระบวยแบบนี้ปุ๊บน้ำตาลใช้เท่าไหร่ครับ
ครับ อ่า น้ำตาลก็จะ จะน้อยหน่อยอะครับ ก็คือประ
ประมาณหนึ่งช้อน
ประ ประมาณ หนึ่ง ช้อนชาประมาณเนี้ย
อ่าประมาณหนึ่งช้อนนะครับรวมไปถึงงาขาวครับผมก็อาจจะใส่หรือไม่ใส่แล้วแต่ความชอบถูกไหมฮะของคนอ่าโอเคแล้วก็จะมีมะพร้าวอ่อนแบบนี้นะครับหลังจากนั้นผสมทุกอย่างให้เข้ากันโดยใช้กะทิ
ครับ อา ครับ มะพร้าวมะพร้าว ก็
ถูกต้องไหมฮะเป็นน้ำแล้วก็กะทิผสมกันเป็นหางกะทิแล้วก็เป็นหัวกะทินะครับคุณผู้ชม
ใช่ก็ ใช่
เสร็จปุ๊บจะได้เป็นแบบนี้ครับแต่ให้คุณผู้ชมเห็นสักนิดนึงนะครับว่านี่คือพอผสมออกมาเรียบร้อยแล้วจะมีความเป็นแห้งๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมนี่ด้านในเดี๋ยวผมลองลองคนให้คุณผู้ชมดูนะครับนี่เลย
ครับ
โอ้โหมะพร้าวเป็นเส้นจริงๆด้วยเมื่อกี้ผมขูดนี่ชิ้นใหญ่เลยนะ
มะพร้าวเป็นเส้น เพราะว่า
นี่เลยพอเสร็จเรียบร้อย
ถ้ามะพร้าวเป็นเส้นแล้วมันจะแป้งมันจะเข้ากับเนื้อแป้ง
ครับผม
เวลาเรานำไปเข้าเตาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้พอผสมแล้วเราต้องมีการทิ้งไว้หรืออะไรแบบนี้ไหมครับหรือว่าสามารถที่จะเอามาทำได้อ๋อใช้ได้เลยอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนที่ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าผมจะลงมือทำกับพี่สาวคนสวยของผมนะครับซึ่ง
ใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลยครับ
ทำมาไม่รู้จะกี่จังหวัดแล้วนะครับหลายตลาดแล้วหรือยังครับพี่ที่ไปลงพื้นที่กันมา
หลายตลาดแล้วครับตั้งแต่ ใต้ไอ้ตั้งแต่เอ่อทางใต้ ใต้เหนือ แล้วก็กลาง
โอ้โห
กรุงเทพก็ไป
ผมคิดว่าน่าจะไปทั่วไทยแล้วล่ะครับถ้าอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าพูดถึงการตอบรับของลูกค้ากันสักนิดนึงแล้วกันเวลาที่เราไปออกบูธคือนี่คือการจำลองการออกบูธของเราเลยถูกไหมฮะ
ช่วย ครับ ใช่ใช่ครับเป็นเป็นสถาน
ก็คือเราจะเอาเตาแบบนี้ไปทำให้กับคุณผู้ชมเนี่ยเห็นกันสดๆเลย
ครับ
ว่าวิธีการขั้นตอนทำยังไงอะไรยังไงอ๋อจะต้องเป็นใช้ใช้ตัวแสะนี้นะครับ นี่เลย
ไอ้ไอ้
ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับพี่
ก็อย่างอย่างบ้าบิ่นก็คือผลตอบรับดีมาก
อืม
ลูกค้าส่วนมากตัว เอ่อตัวนี้เป็นเป็นแบบเรียกลูกค้าได้เลยอะเพราะว่าได้
ครับผม
ความหอมของ ของมะพร้าวของ
อันนี้ถ้าไม่เหลืองก็ขายไม่ได้
นี่คือขนมยอดฮิตเลยนะฮะ
อ่าขนมยอดฮิตเลย
อ๋อจะต้องให้เหลืองก่อน
ให้เหลืองไม่งั้นก็จะติด
นี่ก็คือผมทำพังไปแล้วถูกต้องไหมฮะ <laughs> แต่อร่อยนะผมบอกเลยอร่อยแล้วก็ทุกชิ้นเนี่ยอันนี้อันนี้คือ
ครับ
อันนี้สุกแล้วกินได้เลย
ถือว่า สุกเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมจะประมาณนี้เลย ตากล้องลองชิมไหมครับตากล้องอาช่างภาพลองชิมไหมอร่อยนะครับผมอันนี้ก็คือเป็นแบบที่เราทำกันให้ทุกคนเห็นเลยเวลาที่มีลูกค้ามายืนหน้าร้านนอกเหนือไปจากบ้าบิ่นก็ยังจะมีนี่
ทองม้วนสดครับใช่
ทองม้วนสดอ่ะเดี๋ยวเราย้ายไปดูทองม้วนสดกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทองม้วนสดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดี
ครับ ใช่ครับ
รสชาติเนี่ยแตกต่างกันไหมเอางี้ดีกว่าระหว่างบ้าบิ่นกับทองม้วนสดครับพี่
เอ่อทองม้วนสดก็คือตัวนี้จะเหนียวเหนียวนุ่ม แล้วก็ข้างในมันจะมีไส้ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีไส้มะพร้าวอ่อนด้วย
อืมคือตัวแป้งเนี่ยคือตัวแป้งจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมจะแตกต่างกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่ทำมาแบบเป็นบ้าบิ่นเมื่อสักครู่เพราะว่าจะเป็นตัวแป้งนวลๆแบบนี้เลย
ใช่ฮะใช่
ใส่งาขาว
ใส่
นะครับแล้วก็
ก็มันใส่ได้ทั้งงาดำและงาขาว
แล้วแต่ความชอบ
แล้วแต่คนความชอบ
แล้วแต่ความชอบเลยนะครับหลังจากนั้นปุ๊บเราก็อาจจะให้พี่เขาสาธิตให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะฮะหยอดไปแบบนี้แล้วก็จะมีไส้ที่เป็นมะพร้าวอ่อน
ใช่ครับ มะพร้าวอ่อน
นะครับ แล้วก็จะเข้าเครื่องแบบนี้เลย
ปกติแล้วทั่วไปตามท้องตลาดก็จะทำแค่ชั้นเดียว
อ
อันนี้ของเรา
ื ม
ทำสองชั้น ก็คือ
สองรอบ
สองรอบ คือ
คือเอาแบบไส้เต็มๆไปเลยแบบนี้นะฮะ
ไส้เต็มๆแล้วก็เนื้อเนื้อข้าวเนื้อขนมมันจะได้เยอะได้เยอะกว่าทางท้องตลาด
อื ม นี่ก็คือวิธีการทำเนี่ยนะครับ เนี่ยหนึ่งรอบแล้วนะครับ
ครับ
เมื่อสักครู่ ลงมานะฮะ อ๋อ ทำไว้สองรอบแล้ว
สองรอบสองรอบ
นี่เลยนะฮะ นี่ก็จะถือว่าเสร็จเรียบร้อยสำหรับทองม้วนสด แต่ว่าขั้นตอนของการทำทองม้วนกรอบก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันแต่ว่าก็คือไฟก็จะความร้อนความร้อนของของเจ้าเตาเนี่ยความร้อนของเตาก็จะเพิ่ม ความแรงแรงกว่า
คือแรงกว่า แรงกว่า แต่ก็คือทำคล้ายๆกัน
ครับ
แต่อันนี้คือพอเป็นทองม้วนสดเราก็จะใช้ระยะเวลาในการแบบทำให้ความร้อนของมันสั้นกว่า
หรือ ใช่ครับ
อันนั้นก็จะออกคล้ายๆแบบกึ่ง กึ่งจะไปทางไหม้แล้วนะฮะ
<chuckles> ใช่
ก็จะมีความกรอบนั่นเอง
ให้มันให้มันได้สีน้ำตาลนะฮะก็คือว่ามันก็คือนั่นคือไอ้คือตัวนั้นก็คือว่าดูแป้งว่ามันสุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ทองม้วนเนี่ย ผมขอถามเป็นความรู้นิดนึงให้กับคุณผู้ชมด้วย สามารถอยู่ได้นานไหมฮะสำหรับทองม้วนกรอบ
เอ่อทองม้วนกรอบมันก็ถ้ามันมันขึ้นอยู่กับบรรจุภัณฑ์
ครับ
อ่าถ้าบรรจุภัณฑ์ที่เป็นอลูมิเนียมฟอยล์อะไรพวกเนี้ยครับอย่างนั้นก็อยู่ได้เป็นปี
ครับผม อืม
อย่างที่เคยส่งไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะใช้เอ่ออลูมิเนียมฟอยล์ที่สามารถวางบน shelf ได้ประมาณสิบแปดเดือน
อย่างนี้อากาศล่ะครับ สมมุติว่าอ่ะผมซื้อไป ผมซื้อกลับบ้านเป็นผลิตภัณฑ์ของพี่เองเนี่ยนะครับแต่ว่าผมเปิดกล่องปุ๊บทานแล้วผมปิดฝาแล้วเก็บไว้อยู่ได้นานไหมครับพี่
ครับ ครับ เออถ้าเปิดแล้วต้องทานต้องรีบทานให้หมดครับ
ต้องหมดเลยนะไม่ใช่ว่าใครที่เข้าใจผิดว่าเฮ้ยพอเปิดฝาปุ๊บกินแล้วเก็บไว้ได้นานอีก
ใช่ใช่ ครับ
สามสี่ เดือนไม่ใช่แล้ว
ใช่เพราะเราเปิดไฟอากาศข้างนอกมันก็เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเชื้อต่างๆด้วยเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
พูดถึงช่องทางกันบ้างละกันอ่ะเดี๋ยวพี่คิดเข้ามานิดนึง พูดถึงช่องทางสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์แบบนี้หรือว่าอยากจะสั่ง
ครับ
นะฮะไปขายที่ตามพื้นที่ต่างๆ จะติดต่อได้ยังไงครับพี่
ก็เราก็มีเพจ มีเพจแล้วก็มีเฟซเฟซบุ๊ก
ครับผม
นะครับแล้วก็มีเอ่อ ไลน์ ไอ ดี ไลน์ อะไรอย่างเงี้ย
ไอดีละอ่ะบอกเลยบอกคุณผู้ชมเลยละกัน เดี๋ยวจดไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
อย่างอย่าง อย่าง Facebook ก็จะ ของจะ เป็น เอ่อจะเป็น Facebook ของคุณเอ๋กนกกร
ครับผม
เอ อี
ครับ
แล้วก็กนกกนกกร K K A
ครับ
N O K
อ่า
O R N
ครับผมคุณเอกนกกรนะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์ครับ
กนกกร คุณเอ๋กนกกร
ติดต่อ
ศูนย์เก้าสอง สองเจ็ดสาม สามหนึ่งสองห้าครับ
ครับผมเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้กับคุณผู้ชมในด้านล่างนี้นะฮะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อกันไป
ครับ
แล้วก็ไปพบกันได้ตามจังหวัดต่างๆที่มีงานเลย
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพาณิชย์ การพัฒนาชุมชนนะเขาพยายามที่จะผลักดันในเรื่องของนำสินค้าของพื้นถิ่น
พัฒนาชุมชน
ไม่ว่าจะเป็นโอท็อปนวัดวิถีเองนะฮะ
ครับ
แล้วก็ยังเป็นการกระจายรายได้ให้กับคนในชุมชนด้วย
ครับตอนตอนนี้เราก็ขายอยู่ที่ไอคอนสยาม
ครับผม
ซึ่งเอ่อตรงนั้นเป็นเป็นแหล่งที่ เอ่อวิถีชุมชนที่ดีมาก
ครับผม
เพราะว่าทางทางผู้บริหารไอคอนสยามเขาก็เนรมิต เอ่อพื้นที่ตรงนั้นอะให้กับผู้ประกอบประกอบการโอท็อปทั้งสี่ภาคช่วยเหลือ
อาเป็นการช่วยเหลือ อ่า เป็นการช่วยเหลือคนในชุมชนนะครับ ใครที่สนใจอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมไปพบกันได้ตามห้างสรรพสินค้ารวมไปถึงตามงานต่างๆเลยที่เป็นงานอีเวนท์ที่ทางจังหวัดจัดขึ้นนะครับ
ครับ
วันนี้เราทั้งสี่คนพร้อมทีมงานของผมก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะครับ ติดตามรายการกระปุกปัญญากันได้ใหม่ รายการที่จะมาให้ความรู้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจในหลากหลายเรื่องราว วันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ